โล่งแล้วนะคะ เราก็ต้องมายืดให้กับลูกค้า เวลาที่ยืดอ่ะเดี๋ยวยกแขนดูก่อน อันนี้โล่งข้างนี้อ่อนแล้วโล่งแล้ว แต่ยังแขนไม่อ่ะเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่ ความตึงมันตึงนี่ไล่ลงไปหลัง
อ่าฝั่งนี้ยังตึงฝั่งนี้มันเบา
นี่ฝั่งนี้เบาแตกต่างกันเห็นไหมคะนี่
อันนี้ก็ยัง
อันนี้คือกรณีหลัง
ค่ะ
นะ อันนี้ยังยืดไม่สุดเอาเอาเอาใหม่ค่ะ ยกใหม่นี่ อันนี้นวดหลังมาแล้วข้างนี้ดีขึ้นแล้วยกอีกข้างค่ะ เปรียบเทียบกันนะคะ เดี๋ยวจะกดบ่าให้ดูแล้วจะให้ยกได้ง่ายขึ้นกว่านี้อีก ก่อนที่จะเก็บบ่าต้องเก็บคอก่อน ยืดคอ เก็บแนวเส้นที่เท่าไหร่บ้าง
เส้นที่
ที่ อันนี้ที่ที่สองที่สาม
เส้นสามเส้น
ถูกต้อง
ป่ะ
สามเส้นสาม
ค่ะเส้นสามนะคะ
โอ้ย
เส้นสาม ล็อกนะคะ ยืดฟับ ประคอง
โอ้โห
ต่อไปเส้น
สอง
ถูกต้องค่ะ เก็บทุกเส้นเลย นะคะ ต่อไปเส้น
เส้นที่หนึ่ง
ถูกต้องค่ะ จะเก็บให้ดูเป็นเส้นๆไปนะคะ
สามสองหนึ่ง
ใช่ค่ะ จริงๆมันเก็บอันไหนก็ได้นะ หลังจากนั้นคลายกล้ามเนื้อบ่าอีกนิดหน่อยเนี่ย อันนี้เส้นที่อะไรจ๊ะ เนี่ย เส้นไหนคะ ถูกต้องค่ะ ถ้าจะนั่งแล้วกดให้ได้มากกว่านี้นั่งแบบนี้ นะคะ หนึ่ง โยกนะคะ โยก นี่ ได้ยินเสียงเส้นขยับไหมคะ ได้ยินถึงกล้ามเนื้อคลายไหมคะ สัมผัสถึงกล้ามเนื้อคลายไหม
อืม โอ้
นะคะ นี่
ย
ท่าที่สอนไปวันแรกเลยจำได้ไหม
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวยกแขนขึ้นดูค่ะ สองข้าง อีกข้างหนึ่ง ความตึงความแน่นต่อไป เก็บแขน อันนี้
อันนี้ยัง
อันนี้ยัง
อันนี้
ยืดได้ง่ายกว่า ต่อไป กดลงไปค่ะ แบบนี้ หนึ่ง นะคะ กดลงไป กดลงไป อันนี้ยังติดศอกนะคะ
อืม
ทำให้ดูว่าโล่งเป็นข้างๆเป็นยังไง นะคะ ตรงบ่าตรงนี้นะ หมุนแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง โยกตัวเห็นไหมคะ นั่งแล้วโยกตัว นะคะ นี่ นี่ นั่งแล้วโยกตัว นี่ นั่งแล้วโยกตัว รีดไป รีด แค่นี้ก็เบาโล่งแล้วนะคะ เก็บเส้นข้างหน้าหน่อย อันนี้เก็บแบบไม่ละเอียด ถ้าเก็บละเอียด แขนจะยกได้มากขึ้นกว่านี้ อ่ะ ยกแขนขึ้นค่ะ เช็คงาน อันนี้เขาเรียกเช็คงาน เก็บข้างล่าง
โอ้โหอันนี้ถึงตายเลย
นะคะ
โอ้ย โอ้ย
ใช่ค่ะ จะให้ดูว่า เวลาที่เรานวดแล้วแกะเส้นเนี่ย ความแตกต่างมันเป็นยังไงเจ็บแต่มันจบนะคะ <laughs>
อืม อืม อืม
ยกได้ดีขึ้นแต่ติดเส้นศอก
อืม
ใช่ไหมคะ หัวไหล่อะดีขึ้นเนี่ยนี่แต่ตอนนี้ยังติดเส้นศอกนะคะนี่ เส้นศอกคืออันนี้ นี่ เส้นศอกนะคะ เส้นศอกนะเนี่ยเส้นศอกอยู่นี่ค่ะ นี่ นี่ติดบริเวณนี้ นี่เส้นศอกอยู่ตรงนี้ กดลงไว้พับหนึ่ง พับสองพับสาม
เป็นเนี้ยคนติดบ่อย
ใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติ
คุณหมอนวด
อืมอ่ะ
เอ้า
อ่ะดูค่ะนี่ ยกได้สบายขึ้น ง่ายๆนะคะ แกะโดนเส้นก็จะเป็นอย่างนี้ ยกอีกข้างหนึ่งค่ะ ดูการยกนะคะ ยกสองข้างพร้อมกันเลย ดูความยกดู body มันต่างกันมือมัน ฝ่ามือฝ่ามือนะคะ ถ้าแกะศอกละเอียดกว่านี้ หรือนวดละเอียดกว่านี้ อาการจะยิ่งดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ